ถ้าพูดถึงหน่วยงานหลักของประเทศไทยนะครับที่ทำหน้าที่ในการกำหนดบทบาทและทิศทางในการวิจัยและพัฒนาของประเทศนะครับทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และในด้านสังคมศาสตร์ ก็คงต้องหมายถึงสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือว่าวช.นั่นเองนะครับ ในทุกๆปีนะครับทางวช.ก็จะมีการนำเอาผลงานการวิจัยของทุกภาคส่วนในประเทศไทยออกมาแสดงแสนยานุภาพกันนะครับในงานที่เรียกว่า Thailand Research Expo ซึ่งในปีนี้ก็มีการกำหนดการจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคมที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่อยู่ตรงบริเวณแยกราชประสงค์ใจกลางกรุงเทพนี่เองนะครับ ในงานแถลงข่าวในปีนี้ก็มีผู้บริหารจากองค์การด้านวิจัยชั้นนำของเมืองไทยนะครับมาร่วมกันนำเสนอผลงานในสังกัดกันด้วย งานแถลงข่าวในครั้งนี้ก็ดูสนุกสนานตรงที่มีการจัดทำรายการเป็นรายการโทรทัศน์เลยนะครับมีพิธีกรมืออาชีพชื่อดังอย่างคุณอดิศักดิ์ศรีสม มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรสัมภาษณ์ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพสัมภาษณ์กันสดๆตรงนั้นเลยครับ ท่านเลขาก็เล่าให้ฟังว่าปีนี้นะครับจะมีงานวิจัยกว่า 600 ชิ้นนะครับมาจัดแสดงให้ชมกัน หลังจากนั้นท่านเลขาก็ได้นำชมไฮไลท์ที่สำคัญของงานที่เอามาโชว์ในงานแถลงข่าวปีนี้นะครับซึ่งก็มีพิธีกรภาคสนามคุณนพขวัญนาคนวลหรือว่าคุณจุ๋มปอยเด้งมาดำเนินรายการในช่วงนี้นะครับ ไฮไลท์ส่วนหนึ่งของปีนี้ก็คือกลุ่มงานวิจัยที่เรียกว่าเป็นงานวิจัยแบบมุ่งเป้าที่ตอบสนองความต้องการในการพัฒนาประเทศ ที่นำมาแสดงในงานนี้ก็มี 5 หัวข้อสำคัญก็คือข้าวนะครับยางพารา การท่องเที่ยว มันสำปะหลังแล้วก็โลจิสติกนะครับ5เรื่องสำคัญที่เป็นนโยบายหลักของประเทศที่ต้องเร่งการวิจัยและพัฒนากันครับ ในส่วนของข้าวก็มีการสาธิตการใช้คลื่นวิทยุกำจัดมอดในข้าวนะครับแทนการใช้สารเคมีในการรมควันก็สามารถกำจัดมอดได้ในเวลาเพียง 2 วินาทีนะครับ ในส่วนของยางพาราก็มีการนำเอางานวิจัยที่ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปในผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็ว่ากันว่าอีกหน่อยเราคงมีถุงยางอนามัยที่มีกลิ่นหอมน่าใช้งานนะครับจากผลงานวิจัยของคนไทยมาใช้ประโยชน์กันนะครับ มีผลงานที่เอาข้าวมาทำเป็นวัสดุห้ามเลือดซึ่งก็เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของไทยที่เรียกว่าข้าววรางกูลซึ่งผลงานชิ้นนี้ก็ไปได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกจากงานประกวดสิ่งประดิษฐ์ที่เจนีวามาแล้วเหมือนกันครับ ท่านที่สนใจเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆนะครับต้องบอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้ทีเดียวครับงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติหรือว่า Thailand Research Expo นะครับซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-27 สิงหาคมศกนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาจัดแสดงมากทีเดียวนะครับ แล้วพบกันในงานนะครับ
ค่ะตรงนี้ไหมคะ